ไปโรงเรียนกันดีกว่า ไปโรงเรียนกันดีกว่า ถึงเวลาเรียนแล้วสิ ถึงเวลาเรียนแล้วสิ ห้องเรียนภาษาไทย ครูดาวัลย์ มามามาดู มาดูใบโบก มาดูใบบัว อยากอ่านเก่งแบบนี้ เด็กดีต้องติดตามบทเรียนออนไลน์ของครูดาวัลย์นะคะ
สวัสดีค่ะ เด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะสำหรับในวันนี้เราก็กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งในห้องเรียนภาษาไทยของครูดาวัลย์นะคะสำหรับในวันนี้นะคะ คุณครูจะพาเด็กๆไปฝึกอ่านเรื่องใบโบกใบบัวนะคะ เมื่อจบบทเรียนนี้แล้วนะคะ เด็กๆจะสามารถอ่านคำหรือว่าอ่านเรื่องสั้นๆได้นะคะ นอกจากนั้นเด็กๆก็จะสามารถบอกความหมายของคำที่อ่านได้ด้วยค่ะ และอีกข้อหนึ่งก็คือเด็กๆจะสามารถตอบคำถามจากเรื่องที่อ่านได้เลยนะคะ แต่ก่อนที่จะไปเข้าสู่บทเรียนนะคะ เราต้องมาทบทวนเรื่องที่เคยเรียนกันมาแล้วก่อนนะคะ นั่นก็คือ สระอา สระอี และสระอู นั่นเองนะคะ เอาละค่ะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว ตบมือหนึ่งครั้งค่ะ ตบไหล่หนึ่งครั้งค่ะ ตบตักค่ะ อ่ะ เอาใหม่นะคะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว ตบมือหนึ่งครั้งค่ะ ตบไหล่ค่ะ ตบตักค่ะ มือ มือ มือตบตัก ตบมือ ตบมือ ตบไหล่ แล้วสลับ แล้วสลับกันไป แล้วสลับ แล้วสลับกันไป ตบตัก ตบไหล่ ตบมือ ตบมือ อ้าว มือ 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 ตบตัก ตบมือ ตบมือ ตบไหล่ แล้วสลับ แล้วสลับกันไป แล้วสลับ แล้วสลับกันไป ตบตัก ตบไหล่ ตบมือ ตบมือ เก่งมากๆเลยค่ะทุกคน
สระอา มีเสียงยาว เขียนไว้ด้านหลังของพยัญชนะต้น เช่นคำว่าตา กา มา ฝึกอ่านสะกดคำ กา สะกดว่า กอ อากา หมายถึง กาน้ำ หรือ กาที่เป็นชื่อของสัตว์ชนิดหนึ่ง ตัวสีดำบินได้นะคะ ตา สะกดว่า ตออาตา หมายถึงดวงตา หรือคุณตานั่นเองนะคะ งา สะกดว่า งออางา หมายถึงงาของช้างนั่นเองนะคะ มาทบทวนสระอีผีน้อยน่ารักกันดีกว่านะคะ สระอี มีเสียงยาวเขียนไว้ด้านบนของพยัญชนะต้น เช่นคำว่า มี ดี สี มาอ่านสะกดคำกันนะคะ บี สะกดว่า บออีบี หมายถึงตัวอักษรในภาษาอังกฤษนั่นเองนะคะ สี สะกดว่า สออีสี หมายถึงอุปกรณ์ที่ใช้ในการระบายสีนั่นเองนะคะ ผี สะกดว่า ผออีผี หมายถึง สิ่งที่คนเรามองไม่เห็นและสัมผัสไม่ได้ พิสูจน์ไม่ได้ว่ามีอยู่จริงหรือว่าไม่มีอยู่จริงนะคะ มาทบทวนสระอูซูชิกันนะคะ สระอูเป็นสระเสียงยาวเขียนไว้ข้างใต้ของพยัญชนะต้น เช่นคำว่า ดู ปู หู มาสะกดคำกันนะคะ ปู ปออูปู หมายถึงสัตว์น้ำชนิดหนึ่งนั่นเองนะคะ ตั้งใจเรียนแบบนี้สิ ถึงได้คะแนนเต็มร้อยอีกแล้ว ก่อนอ่านเรื่องใบโบกใบบัว มาอ่านคำใหม่กันก่อนนะคะ ขา เป็นอวัยวะของร่างกาย มีหน้าที่ไว้เดินหรือวิ่งนะคะ หู เป็นอวัยวะของร่างกาย มีหน้าที่รับฟังเสียงค่ะ หาง คืออวัยวะ ส่วนที่ยื่นออกมาจากท้ายลำตัวของสัตว์นั่นเองนะคะ งวง คือจมูกของช้างที่ยื่นยาวออกไป ตรงปลายมีจะงอยสำหรับจับของอย่างมือนะคะ ใบโบกใบบัว เป็นชื่อของช้าง ซึ่งอยู่ในหนังสือภาษาพาที ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งนะคะ และมีคำยากอีกหนึ่งคำ คือคำว่าไม่ สะกดว่า มอไอไม่ ไม้เอกไม่ค่ะ ไม่ หมายถึงการพูดปฏิเสธ เช่น ไม่กิน ไม่ไป ไม่ล้างมือ แต่เอ๊ะ เด็กๆไม่ล้างมือไม่ได้นะคะ เพราะตอนนี้โควิดกำลังระบาดค่ะ เด็กๆต้องสวมแมส รักษาระยะห่าง และหมั่นล้างมือบ่อยๆค่ะ ตั้งใจเรียนแบบนี้สิ ถึงได้คะแนนเต็มร้อยอีกแล้ว โอ้โอ คนเก่งอยู่ไหนคะ มาอ่านเรื่องใบโบกใบบัวกันดีกว่าค่ะ มามามาดู มาดูใบโบก มาดูใบบัว ใบโบกมีตา ใบบัวมีตา ใบโบกมีขา ใบบัวมีขา ใบโบกมีหู ใบบัวมีหู ใบโบกมีหาง ใบบัวมีหาง ใบโบกมีงวง ใบบัวมีงวง ใบโบกมีงา ใบบัวไม่มีงา ตั้งใจเรียนแบบนี้สิ ถึงได้คะแนนเต็มร้อยอีกแล้ว จบบทเรียนแล้ว มาเล่นเกมเพื่อทดสอบตนเองกันนะคะ เกมใครเร็วกว่า อ่านมาดังๆ วิธีเล่นก็คือ ให้เด็กๆอ่านคำให้ถูกต้อง และเร็วที่สุด ใครทำได้ รับดาวห้าดวงค่ะ คำนี้อ่านว่า ถูกต้องค่ะ คำนี้อ่านว่า มี คำนี้อ่านว่า ถูกต้องค่ะ คำนี้อ่านว่า ตา คำนี้อ่านว่า ถูกต้องค่ะ คำนี้อ่านว่าขา คำนี้อ่านว่า ถูกต้องค่ะ คำนี้อ่านว่า มา คำนี้อ่านว่า ถูกต้องค่ะ คำนี้อ่านว่า ดู โอ้โอโอ้โอชนะเลิศค่ะเด็กๆรับดาวไปเลยห้าดวงค่ะ ต่อไปมาเล่นเกมหาคู่กันนะคะ ให้เด็กๆเลือกคำที่มีความหมายตรงกับภาพนะคะ ภาพนี้มีความหมายตรงกับคำว่า ถูกต้องค่ะ ภาพนี้มีความหมายตรงกับคำว่าตาค่ะ ภาพนี้มีความหมายตรงกับคำว่า ถูกต้องค่ะ คำนี้มีความหมายตรงกับคำว่างวงค่ะ ภาพนี้มีความหมายตรงกับคำว่า ถูกต้องค่ะ ภาพนี้มีความหมายตรงกับคำว่า หาง ภาพนี้มีความหมายตรงกับคำว่า ถูกต้องค่ะ ภาพนี้มีความหมายตรงกับคำว่า งา ภาพนี้มีความหมายตรงกับคำว่า ถูกต้องค่ะ ภาพนี้มีความหมายตรงกับคำว่าหู โอ้โอโอ้โอ ชนะเลิศค่ะเด็กๆรับของขวัญไปคนละหนึ่งกล่องนะคะ คนเก่งทุกคนมาเล่นเกมสุดท้ายนะคะ ชื่อเกมว่า ถามมา ตอบไปค่ะ วิธีเล่นเกมนะคะ ครูถามคำถามจากเรื่องใบโบกใบบัว แล้วให้เด็กๆตอบคำถามให้ถูกต้องนะคะ ใครตอบถูกต้องทั้งห้าข้อเป็นผู้ชนะเลิศ รับหัวใจหนึ่งดวงค่ะ คำถามข้อแรก จากเรื่องใบโบกใบบัว มีช้างทั้งหมดกี่ตัวคะ ถูกต้องค่ะมีช้างทั้งหมดสองตัวค่ะ คำถามข้อที่สอง ช้างมีชื่อว่าอะไรคะ ถูกต้องค่ะ ช้างมีชื่อว่า ใบโบก และใบบัวค่ะ คำถามข้อที่สาม ใครมีงาคะ คำตอบที่ถูกต้องคือใบโบกมีงาค่ะ คำถามข้อที่สี่คือ ใครไม่มีงา คำตอบที่ถูกต้องคือ ใบบัวค่ะ คำถามข้อสุดท้าย ช้างทั้งสองตัว แตกต่างกันอย่างไร คำตอบที่ถูกต้องคือ ใบโบกมีงา ใบบัว ไม่มีงา โอ้โอ ชนะเลิศค่ะเด็กๆ รับหัวใจไปคนละหนึ่งดวงนะคะ หมดเวลาเรียนออนไลน์แล้วสิ หมดเวลาเรียนออนไลน์แล้วสิ จบแค่นี้ก่อนนะคะ
เด็กๆอย่าลืมทบทวนบทเรียนด้วยการทำแบบฝึกหัดเพิ่มเติมและฝึกอ่านซ้ำย้ำทวนบ่อยๆนะคะสำหรับในวันนี้คุณครูก็ต้องขอจบบทเรียนแต่เพียงเท่านี้นะคะ แล้วเราค่อยเจอกันใหม่ในบทเรียนหน้าค่ะ ขอฝากความห่วงใยถึงทุกคนนะคะ รักษาระยะห่าง หมั่นล้างมือและสวมแมสด้วยนะคะขอให้ทุกคนปลอดภัยแล้วเจอกันใหม่ในบทเรียนหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ